สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่แปดนะครับวันที่แปดวันพุธนะครับเกิดจะนำแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับให้พี่ให้น้องให้ได้เบิ่งติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับทางแอดก็มีหลายๆแนวทางให้พี่น้องให้เลือกได้เบิ่งติดตามนะครับมักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้นะครับสำหรับแนวทาง ก่อนจะไปติดตามของวันที่แปดมาเบิ่งของวันที่หกก่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานี่ให้เด่นสามกับเจ็ดนะครับนี่สามกับเจ็ด ออก เจ็ดสามเก้า หนึ่งเจ็ดนะครับนี่ เจ็ดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสำหรับบนนะครับสามเก้านี่ สามเก้านี่เขาตัวระวังนะครับนี่ตัวระวังนะครับ ตัวระวังให้สามเก้าครับนี่ ให้สามแปดกับสามเก้าออกสามเก้านะครับโอ้โหถือว่าปังเลยนะครับตรงๆครับตัวระวังให้สองตัวนะครับรอบนี้ ออกระวังสามเก้าออกสามเก้าเลยนะครับนี่ถือว่าปังนะครับนี่ บนนะครับ เจ็ดก็อยู่นี่นะครับให้เจ็ดสามเก้าเนาะแต่มันบ่ได้อยู่ในวินตัวระวังครับอยู่นอกวิน สำหรับล่างนะครับล่างนี่ล่างหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนี่ก็ ของเข้ากับเขาตรงๆนะครับนี่ให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับนี่โอ้ล่างถือว่าปังนะครับนี่ สำหรับ หนึ่งเจ็ดนะครับสามเก้าไซรูดไซวิ่งเข้านี่เอาสามไปรูดไปวิ่งกับพานนะครับเอาเจ็ดไปรูดไปวิ่งกับพานหมดนะครับเด้งบนเด้งล่าง รูดนะครับเจาะกับเขาบนเขาล่างนะครับโอ้ปังเลยนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาของวันที่หกนะครับนี่ เอามาตามต่อของวันที่ แปดนะครับวันที่แปดลาวพัฒนานะครับนี่ สำหรับวันที่แปดนี่ ให้เด่น เด่นแปดกับเจ็ดนะครับนี่ แปดกับเจ็ดคู่เอก แปด แปดเจ็ดนะครับนี่พี่น้องนะครับเลยพี่น้องนะครับนี่ จับคู่ให้ จับคู่ให้สาม จับคู่ให้แปด แปดสามครับเขียนผิดนะครับ แปดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวเก่านะครับ เจ็ดสอง วิน แปด เจ็ดสาม ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เจ็ดเจ็ดสองเมื่อกี้มันเจ็ดสามเจ็ดสอง สองนี่นะครับสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับนี่ ตัวระวังนะครับระวัง ระวังใน สามหก สามเก้า เจ็ดเก้า รอบนี้สามตัวครับตัวระวังนะครับนี่สามหกสามเก้าเจ็ดเก้านะครับนี่ สำหรับตัวระวังของลาวพัฒนาของวันที่แปดครับแนวใหม่พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางนะครับก็สามารถเบิ่งได้นะครับเบิ่งก่อนนะครับมักไม่ค่อยตามถามบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ